เก็บแมงข้าวตอกกันนะคะ โอ้ทำไมพี่มันมาตื่นเนาะมันเลยเก็บง่ายเนาะ อันทำมันตื่นนะคะ มันก็เลยเก็บยาก พี่เก็บง่ายง่ายวะเนาะ โอ้ใบนะเขาหยวมใส่นะ บนหัวตัวฮะ เฮียไหนเอานะ <laughs> โอ้ยยังไม่ยอมง่าย มันแบบตื่นเนาะ ถ้ามันแก่จัดแล้วนะคะ มันจะไม่ตื่นนะ แต่เมื่อกี้อันทำมันตื่นหมดแล้ว ถ้ามันตื่นมันก็กระโดดอ่ะ อ่า เอากรอบปุ๊ดอ่ะ <laughs> อันนี้คือต้นห่อสะพายควายนะ เตี้ยๆอันนั้นมันอันนั้นมันอย่า ขาบมัน หมาก็เห่านะคะ โอ้เก็บง่ายเก็บได้ อันนี้คือใบต้นห่อสะพายควายนะคะ <laughs> อ่ะอีจอกเลย <laughs> อ่าอันที่กระโดดกระเดิดก็ปล่อยมันกระโดดไป ขาเพื่อขาเพื่ออะ
อืม มาผู้รอดชีวิต
อ่าอันนี้ผู้รอดชีวิตปล่อยมันไป อันนี้มันคือเป็นยาสมุนไพรนะคะ ไม่รู้เขาเอาใบหรือรากไปต้มนะ อ่าของลุงมูนถ้าจำขนาดนั้นมันเป็นนะเอาตอดไอแต่นะ อ๋อมันหลอกขามันก็สลัดขามันออกเนาะ ทุกคนอยากเห็นคราบมันไหม นี่จ้าเอ นี่ อันนี้คือ โอ้ยให้นะ ไอ้เหี้ย คราบแมงข้าวตอกค่ะเนี่ย แต่เงียบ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 นะครับ <laughs> ตาลมันผูกกับอุปนอ่ะ
ฮะอืมต้นใช่
เจ้าไง
มาเจ้าว่าว่าเอาควาย ตู้จะไปอันวัดสันใต้
อ๋อ หมดแล้วนะคะเหลือแต่คราบ และความว่างเปล่านะคะ
ไม่มีแล้ว
นี่ค่ะ
ก็ได้นั่งก็เห็นใน
อันนี้ก็คือคราบของมันนะคะ โอ้ยจะนั่งละ อันนี้มีทั้งคราบและไม่คราบนะคะ
เออ
เนี่ย เต้นเงียบๆเงียบๆนะคะ อ่าค่ะอันนี้ก็มันเป็นแมลงข้าวตอกนะคะไม่ทำลายพืชผักนะคนละชนิดกับเพี้ยทุเรียนนะคะ อ่า ทุเรียนชิวริตเนี่ยคนละชนิดนะคะ
หางยาวขนาดนี้
มันแก่แก่จัดอะนะ
หางยาวไว้
อ่ะขามันก็ ฮะ เอา นึกว่าขาบมัน โอ้เป็นจุกนะง่ายเดียวเอามาตึงใบ <laughs> โอ้โอ้ปกี้ตกดอยโอ้ปกี้ตกดอย เอ๊ะ อ่ะ ชิว ฟิว <laughs> โอ้ยมือ เอาเอาไว้ให้มันแผ่ ฮะมีผึ้งด้วย <laughs> ก็น่า เออ ปืนใบฮะโอ้ปี
ใจ เป็นใบใจ
ฮะขามันเหรอ
หาบมัน
อ๋อ อู้ นี่ค่ะ งวาม งวามก็ให้ แต่แต่แต่ อ้าว วาบก็ให้ <laughs> วาบก็ให้ มอมแมมหมดนะเพื่อนเพื่อน มือปีฮะ เนี่ย เนี่ย
ไหน
เนี่ยเนี่ย ปืนใบฮะ <laughs> เงาบเขาให้ ข้างล่างก็เต้นเงียบเงียบเงียบๆนะคะ อ่าค่ะอันนั้นก็ปล่อยเขาไปนะปล่อยที่มันเต้นกระโดกกระเดกเงียบเงียบเงียบๆนะคะ โอ้ขาวเผือก เพียบเลย ปล่อยมันไป อันนั้นปล่อยเข้าไปนะครับ
ผู้รอดชีวิต